สวัสดีทุกท่านวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้จะได้มาพูดเรื่องเกี่ยวที่เกี่ยวกับร่างกายชีวิตจิตใจของเรานะครับ การที่เรามีร่างกายนั้นถือว่าเป็นอุปกรณ์อย่างดีในการ ทำความดี จะสังเกตว่าเมื่อเราจะทำความดีอะไรก็ตาม ย่อมไม่พ้น จาก กายวาจาและจิตใจ ที่สำคัญนั่นคือจิตใจนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าครูบาอาจารย์ได้สอนเรานะครับให้ สวดมนต์ภาวนาหรือว่า ทำจิตภาวนา นั่นคือการพัฒนาที่จิตใจ พัฒนาอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนา เพราะฉะนั้น เมื่อจิตใจเราสูงเราก็จะทำสิ่งที่ดีที่งาม หรือว่าถ้าเราปล่อยใจ ไปในทาง ต่ำทราม เราก็มักที่จะ สะเพร่าในการกระทำในคำพูดไปทำสิ่งที่เสียหาย เพราะธรรมดาของจิตใจนั้นถ้าไม่มันฝึกไม่มัน อบรม จิตใจนั้นก็มักจะ ไหลลงไปสู่ความใคร่อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งมักจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ แต่ว่าถ้าบุคคลผู้มีความ ฝึกหัดดัดจิตใจ เป็นผู้ฉลาดในกระบวนจิตของตนแล้ว ก็มักจะกระทำสิ่งที่ดีงาม เพราะว่าจิตใจได้อบรมในสิ่งที่ดีงามแล้ว นะครับ เหมือนกับการที่ผมได้พูดนี้ ผมก็ นึกถึงพระคุณของพระศาสนา นึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า พระคุณของพระธรรมคำสั่งสอน และพระคุณของพระสงฆ์ผู้ได้นำคำสั่งสอนมาเผยแพร่ นะถึงยุคเราปัจจุบันนี้ก็เลยคิดว่า จะมีเครื่องอะไรที่จะฝากไว้กับกาลเวลา เพราะว่าวันนี้ เดี๋ยวเวลาก็ผ่านไปแล้ว ถ้าเราไม่ ฝากอะไรไว้ กาลเวลามันก็ไม่สามารถย้อนกลับคืนมา ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าเวลาและวารี มิเคยมีจะคอยใครเรือเมล์รถไฟมันก็ไปตามเวลา โอเอและอึดอาดมักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกาว่าอนิจจาเราช้าไปเวลาผ่านไป ไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้ วันนี้ก็คิดว่าจะพูดถึงเรื่อง ทุน เรื่องร่างกายของเรานี่แหละ ถือว่าเป็นทุนอย่างดี เราจะประกอบการอะไรก็ตาม เรามักจะร้องเรียกหาทุน ส่วนมากก็มักจะอาจจะประกอบกิจการอะไรก็ตามนะ ทำสวนทำไร่ ทำการค้าขาย มักจะถามว่ามีทุนไหมนะ ทุนที่ประสงค์กันส่วนมากก็จะเป็นเงินทอง ต้องมีทุนสักก้อน มีเงินสักก้อน อันนี้ก็เป็นทุนที่สำคัญนะครับ แต่ว่า ท่านกล่าวไว้ว่าทุนประเภทเงินทองข้างนอกนั้นถือว่าเป็นทุนชั้นโท หรือว่าเป็นทุนทุนชั้นที่สอง ไม่ใช่ทุนเอกไม่ใช่ทุนชั้นที่หนึ่ง ทุนที่สำคัญกว่าเงินทองมากไปกว่านั้น นั่นคือทุนเอกหรือทุนชั้นหนึ่งนั่นคือร่างกาย ถ้าเราเกิดมาแล้วมีร่างกายครบอาการสามสิบสองนะครับ ท่านเรียกว่าปัญจสาขาหรือว่ามีห้ากิ่ง ห้ากิ่งคือหนึ่งสมองสองแขนสองขาเนี่ยเป็นทุนชั้นเอก นะครับสองแขนสองขาสำคัญ แต่ที่ในปัญจสาขาหนึ่งสมองสองแขนสองขานั้นสำคัญที่สุดนั่นคือสมอง นะครับแต่พูดตรงๆคือจิตใจนั่นเอง คือหัวคิด คือสำคัญตรงนี้ จะสังเกตว่าบางคนนะครับมีสมองดี แต่แขนขาพิการก็สามารถหาทุนโทคือเงินทองมาได้ แต่บางคนมีแขนขาดีแต่สมองไม่ดี ก็ไม่สามารถจะหา ทุนโทคือเงินทองมาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมองสำคัญแต่เพราะฉะนั้นหนึ่งสมองสองแขนสองขาก็ถือว่าเป็นทุนเอกนะครับจะสังเกตว่าบางคนนะครับ ทุนโทไม่ค่อยดีเงินทองไม่ค่อยมี แต่ว่าทุนเอกคือร่างกาย หนึ่งสมองสองแขนสองขาดี นะครับทุนเอกดีทุนเอกสามารถสร้างทุนโทหาเงินหาทองมาได้มากมาย แล้วที่ท่านกล่าวไว้ว่าบางคนนะครับมา ต่างดาวเท้าต่างแดนนะครับเดินทางมาจากต่างประเทศ มาทางเรือบ้างมาทาง เดินมาบ้างหนึ่งเสือพื้นหมอนใบ ทุนเอกเขาดีคือร่างกายดีมีความขยันหมั่นเพียร ก็สามารถสร้างทุนโทเงินทองร่ำรวยสร้างรักเป็นปึกแผ่งแก่งสารได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าทุนเอกดี แต่ว่าถึงจะมีทุนโทมากนะครับมีมากมายเลยแต่บางท่านมีบุญเกิดมาบนกองเงินกองทอง พ่อแม่บรรพบุรุษทำมาให้อย่างดี แต่ก็มีทุนโทดีอ่ะแต่ว่าทุนเอกคือร่างกาย ไม่ดี สมองไม่ดีจิตใจไม่ดี นะครับก็ถือว่าเรียกเป็นอวชาตบุตรบุตรที่ร้างผานตระกูลเลยเพราะว่าทุนเอกไม่ดีก็ไม่สามารถรักษาสมบัติคือทุนโทมาได้ เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องทุนนะสำคัญ แต่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ยังมีทุนอีกทุนนึงก็เรียกว่าต้นทุน ที่ลึกไปกว่าทุนเอกคือร่างกายต้นทุน ต้นทุนนั้น ถ้ายกตามครับพระบาลีนั้นก็จะมีคำว่าปุเพกตปุญญาตา คือความที่ได้ทำบุญไว้ในชาติปางก่อนนะ ทุนอันนี้นะครับจะสังเกตว่าบางคนมีทุนเอกก็ดี ทุนโทก็ดีแต่ทำอะไรรู้สึกผิดพลาดล้มเหลวฉิบหายไวป่วงเลยก็มี นั่นก็บอกว่าต้นทุนไม่ดีนั่นคืออาจจะมีมาบาปกรรมเก่าให้ผลนะบางคนนะ ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ดีนะ แต่ว่าทำแล้วดีทุนเอกก็ดีหรือว่า ทุนโทไม่ค่อยมีนะทุนเอกก็ไม่ค่อยดี แต่ต้นทุนดีก็ดีได้เหมือนกันนั่นคือบุญกุศลที่ทำในชาติปางก่อนเรียกว่าปุเพกตปุญญาตา แต่อีกประการหนึ่ง ยังไม่สำคัญอดีตแก้ไขไม่ได้นะครับอดีตปุเพนะในการก่อนแก้ไขไม่ได้ แต่ว่าที่สำคัญประการหนึ่งท่านบอกว่าอัตตสัมมาปณิธิคือการตั้งตนไว้ชอบในปัจจุบัน ถ้าเราจะสร้างฐานะคือที่ดีนั้นที่สำคัญเลย ควรที่จะตั้งตนไว้โดยชอบ ไอ้คำว่าโดยชอบตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าชอบกินเหล้าก็จะไปกินชอบเที่ยวจะไปเที่ยวชอบอันนี้คือความถูกต้อง นะครับ ตั้งตนไว้โดยความถูกต้องเหมาะสม ประพฤติเรียกว่าเว้นชั่วประพฤติชอบประกอบตนไว้ในทางที่สมควร อันนี้นะครับเป็นอัตตสัมมาปณิธิ อดีตจะมีบุญมากบุญน้อยอะไรก็ตามแต่ถ้าปัจจุบันไม่ตั้งตนไว้โดยชอบตั้งตนไว้โดยผิดแล้วเนี่ย ตั้งตนไว้โดยผิดก็จะทำให้ ทุนโท ชิบหายไปได้ ทุนเอกที่มีอยู่ถึงจะสมบูรณ์อาการสามสองมีรูปสมบัติรูปทรัพย์ มีร่างกายดี ถ้าไม่ตั้งตนไว้โดยชอบแล้วทุนเอกก็ไร้ค่าเพราะฉะนั้นการที่เรามีทุนที่สำคัญนะครับกับผมดังกล่าวนี้ก็ถือว่าได้ใช้ทุนเอกคือร่างกายหนึ่งสมองสองแขนสองขา เพื่อมาตอบแทนคุณพระศาสนาที่ได้รู้บาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ประโยชน์ของคุณพระศาสนานี้นะครับ สอนให้เรารู้ให้เราเป็นที่พึ่งของตัวเอง ให้เรามองตัวเองออกบอกตัวเองได้ใช้ตัวเองเป็นเห็นตัวเองถูกอันนี้คือหลักสำคัญ นั่นคือทำให้เราเป็นที่พึ่งของตนเอง แล้วก็เราจะพาชีวิตของเรา เรียกว่าเราสามารถบันดาลอะไรก็ได้ในตัวของเราด้วยการกระทำของเราเอง จะบันดาลให้เรายากจนเราก็ต้องขี้เกียจต่อไป จะบันดาลให้เรามีทรัพย์สินเงินทองก็รู้ต้องรู้จักเรียกว่าขยันหารักษาดีมีเงินเก็บเสพมิตรรักรู้จักใช้จ่ายอุอากาสะนั่นเองนะครับถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์สมบัติหามาได้การคบเพื่อนดีคบเพื่อนกัลยาณมิตรชักจูงไปในทางที่ดีแล้วก็การเป็นอยู่อย่างพอเพียงใช้ชีวิตเหมาะสมกับฐานะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เป็นนักพูดจะให้เกินเวลาเป็นนักปาฐกถาจะให้เกินคัมภีร์ผมก็ขอบพระคุณทุกท่านถือว่า ได้ฝากรอยดีเอาไว้กับกาลเวลาเป็นคำพูดนะครับเพราะว่าเวลาผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยไม่ย้อนคืนกลับมาเพราะฉะนั้นเมื่อเริ่มต้นพูดได้ก็ต้องหยุดการพูดได้นะครับก็ขอ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาขอให้คุณพระคุ้มครองคุณงามความดีปกป้อง ธรรมรักษาทุกท่านให้มีความสุขในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ สวัสดีครับ